ค่ำคืนหลังน้ำลดนะครับ ที่หน้าโรงพยาบาลชัยภูมิ ดูร่องรอยจากระดับน้ำนะครับ ที่ผนังกำแพงของโรงพยาบาลสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถผมจอดตอนนี้ ท่วมกระจกมองหลังแน่นอนครับ ดูร่องรอยนะครับ ดูคราบ ที่กำแพงโรงพยาบาล ตรงนี้ก็ท่วมไปหมดนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ยังไม่สามารถเข้ามาได้นะครับณจุดนี้ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ไม่ขังนานกว่านี้นะครับ ครับผมหวังว่า ภัยพิบัติแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ เพราะว่าประชาชนเดือดร้อนจริงๆครับ เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ กับภัยธรรมชาติ ครับผมวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ